สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเบิดสุหมองสุบอด มาพบกับสองสปิ่นพะลุยคือเก่าพี่น้อง นี่ก็สิพาพี่น้องมาลุยหวยลุยปลาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ มาหาหลอกคุดจิโป่มเรือจิหล่อเนาะพี่น้องเนาะ ไปหลุ่นไปส้มกันเลยพี่น้อง มาหอดป่าเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เจอควายจิหล่อเรียบร้อยพี่น้องเลย พี่น้อง โอ้เลิกเต๋อพี่น้องเลย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง บุลึกบุลึกปานใดเนาะ วันนี้มาไล่คนเต๋อพี่น้องมากับเด็กๆ ป้าพี่น้องควายนี่คือมางามแท้นี่จุบุอยู่ คุดเลย ดีมันอ่อนอ่อน
นี่ยังบ่ เก็บมาดมจะสิ
ตัวใหญ่ไปนะพี่น้อง เขาจะหล่อร้ายอีกดี
เขาก็บ่เห็นวะ
อ้าวตื่นอะไรอันนี้นะ ถึงเลย แป๊บเดียวตัวใหญ่เติม ขวยนี่นะพี่น้อง มันงามเลย ใส่ละหูพัน
นี่เรากัน มันก็ไม่มีนะ
โอ้หลกพอสมควรอยู่ได้นี่ โอ้โห เลิกแห้ง ป้าโคตรเลยเลยพี่น้อง ตั้งแต่คุดมา กระบอกใหญ่เป็นไงพี่น้องเลย แต่ว่าเลิกเลิก ฟังเสียงหายใจ
ไม่เอาอยู่เด่นนะไป
เจอเลยโคยจุบุจะว่าสิเลิกอีกไหมจังเนาะ
ไม่
อ้าวหูแพ้วมาได้นี่นะ มาหลุดน้ำกันอีก
นี่ก็งามนะสาวเอ้ย
นี่ก็เลิกเลิกพี่น้องเลย แต่สู่คุ้ยเมื่อกี้บ่ได้เนาะ
ก็แม่เพราะ
ร้อยตัวต่อแปดสิบบาทนี่บ่ขุดดอกสปินเมื่อยพี่น้องเอ้ยบ่ได้กินดอก คันร้อยตัวต่ออัน ร้อยตัวต่อสองร้อยก็คืออยู่ดอกเนาะ
คนละสองบาทเนาะ
แม่น
นั่น
ใส่
เจ็บ
มาคุดดูค่ะ อ่าสองขวยสามขวยนี่นะ แซลมอนเป็นคุดก่อนแบบนี้ ให้ใบหม่อนคุด ข้างไม่ซ้ำ คืออยู่ใบหม่อน ที่ต้านในดิ พอควายใหม่ต้านใน เอ้าซับซับบ่นะโอ้ยจิหล่อลอกข้าใหม่โอ้ยจิหล่ออ่อน อ้าวควายมันหลายอีหลีพี่น้องพี่ป้าดที่โต โอ้ยจิหล่อตั้งหลายอีหลีพี่น้องเลย ขนาดน่ะ แต่
มัน
โฟกัสนะโฟกัส
ต่อ
ว้าวก็บ่เป็น พี่กัดเธอวะ
โฟกัส
กูบ่ซื้อต่อเด้อ
ตัวบ่ใหญ่เนาะว่าเต้นไปเลย
เมนเด้ว่าเมนยังไง
เม้นไหม
แมงอะไรเด้แมงสมตัวบ่ใหญ่พี่น้อง แมงแมงสมคิ้วๆบ่
จะหักนะ
แม่นแล้วแมงสม
หมอได้มันไกลพวก
กูจิหล่อลายขนาดเลยพี่น้อง
ขลาดต้องหวยใช่ไหม
แต่ก็บ่เลิกได้พี่น้อง บ่เลิกแต่ตัวบ่ใหญ่เนาะ ตัวบ่ใหญ่
อีดอกก็มันเหรอโอ้ย นั่งบนถูก
มาเสียงคันสนั่นเลยพี่น้องเลย จิหล่อคัน ใส่น้องหูเพิ่น
บ่ได้พี่ยังเฮ็ดปวกนะคะ
อือ
กูได้เงินหนึ่งม้วนม้วน
พี่กายก็ม้วนหมดแน่เลย
ควายบักใหญ่โตบ่ใหญ่พี่น้องเลย
เงินไปมันขาวจากจานเนี่ย
นี่มักแบบนี้
มาหลุดอีกพี่น้องเลย พี่น้องว่าถือแห้งว่าพี่น้องกิโลกิโลไอ้ ร้อยตัวต่อแปดสิบบาทเนี่ย แต่ว่าถ้าปินว่า เลิกๆนี่นะ บ่พอขายได้พี่น้องเลย ตัวละร้อยตัวละแปดสิบบาทเนี่ย มันเลิก ผู้เพื่อจะเทิงมึงเนี่ยนะ เฮ้ย
เอาไปค่ะ ได้เลย
เขาไว้เลยเสียงกัน
วัยรุ่นให้เนาะ
เสียงกัน
โอ้ยขาหักไม้ฉันบอกอันนี้ ไปเสลอแหละ หาบ่เห็นชำหูเพิ่น เรียบร้อยบ่เห็นจ่อย
ถ้างูเห่าเผือกมันตกตาย
เบิ่งพี่น้องผักเมื่อยเนาะป้าคงใบหม่อนฮะนะคือมากระดอกกระเดี่ยให้พี่น้อง ป้าโธ่ อันนี้ห้องซอแอน เปิดห้องสปินดูเปิดดูหาห้องสปินสั่นดูหาสั่นลงก่อน อันห้องสปินเด้อพี่น้องเด้อ ห้องสปินก็ไล่เต๋อพี่น้อง พอกินอยู่หรอกเนาะ
อืมเดียว
ผู้เดียว อันนี้นะคือคือได้อยู่ว่าร้อยหนึ่งอันนี้นะ
บ่ฮอด
บุหอดบ่ สองไอ้น้องเพิ่นเนาะ ได้เงินกับใบหม่อน มาชิมาเบิ่งใบหม่อนสอนสอนยังเนาะน่ะเนาะ เอามาเบิ่งดูค่ะ น้องออมเพิ่นมาหาสอน สอนลูกหวกบ่ ป้าปลาเค็งน้อย <laughs> บ่อนยุบๆนะปลาเค็งเนาะนึกว่าลูกหวก
บ่แม่นดอกขวกละสาว
โอ้ยปลาซิวปลาซิวกับปลาเค็งเอาลงโลดค่ะ
เอาลงเลยเนาะ ต้องเลือก
อ่าเจ้า
อุ้ยมันเหี่ย
เฮียบ่เลยได้อค่ะ เก็บเอาไปอันนั้นอ้อม
เอาเอา บ่ได้ลงสวน
น้องอ้อมเพิ่นมาเลี้ยงควายกับพ่อใหญ่เพิ่น เพิ่นถือสวิงมาสอนลูกหวกพร้อม ได้ปลาซิวหน่อยได้อันปลาเค็งหน่อยมมก ผู้แดดแห้งนี่พี่น้องเลย หากุดตำห่มใหม่ จะหน่อยไปต่อเนาะพักผ่อนจักหน่อยหนึ่ง ม่วนแห้งพี่น้องไอ้คุจิรอ พี่น้องครัวอยู่นะพี่น้องให้ใบหม่อนคุดสมันใหญ่เธอมาลุ่นมาโตสิใหญ่หรือสิหน่อยเนาะ งูก็ใหญ่ๆ โอ้ใบหม่อนคุดคือสิเทิงไว้อยู่ดอก ฮ้อนอะไรเนาะอุ้ย แดด หาเข้าบ่ได้อยู่แดดแต่ว่ามันอ้าว คุดน้ำห่มเนี่ยพี่น้องเลย ป้าคือเหลือกแทบใบ ใบหม่อน <laughs> สับอ้าย ตัวใหญ่อยู่แต่ว่าซับบ่ โอ้หมุนเลย
ต้องค้างใหม่เนาะ
<laughs> มันกลางใหม่ ป้านี่อยู่อยู่เป็นแปลนเลยเนาะอยู่ให้หน้าเลย ให้ใบหม่อนคุด สปินเมื่อยเลย มาลุ่นอีกพี่น้องแป้นแป้นเนาะอยู่ให้หน้าให้หน้าเหือเขาจะเขาจะบไดดำเอา มันดินอ่อนเนาะใบหม่อนเนาะ
อืม ดินทรายบ่
ดินทราย ขุดอันนั้นเลยเด้อยันซับมัน
เห็นเหรอ
เห็นละเห็นโตมันละ
เห็นอนาคตมันหั่นเด้
เห็นตีน
วัดมันน่ะ
เออมันมาเอาได้ได้ได้ เอามามึงดูเอามาส่งดู
เอ้า
เอา <laughs> ตัวใหญ่เติมเนาะ บ่เลิกปานใดดินทราย ปานห้าสิกราบเลยเนาะพี่น้องโอ้ยไต่ขึ้นแล้ว ห้าสิมาเบิ่งกี่หลอเปิดด้วย <laughs> คือเป็นอันนี้ ในห้องสปินเนาะพี่น้องเนาะ อยากเห็นปานใด ก็ไล่เต๋อพี่น้อง ได้ประมาณเกือบเกือบร้อยนี่แหละมาเบิ่งดูซองซองไอ้น้องนี่ ของซองไอ้น้องประมาณร้อยปลายพี่น้องป้า หลายเลยพี่น้องเอ้ย อุ้ย ลองดูค่ะ เบิ่งดูของนางแอนเพิ่นนะ
ลายกันแน่นกะ
เบิ่งดู มีแต่ผู้หลายๆเนาะม่วนเนาะคุณจิหล่อก็ได้
เอาเอาเอา
ป้าโทษอันนี้ก็ได้ นี่นะพี่น้อง
มาบ่
ลายอีหลี
ไม่ขนมก็ได้สอง
อัดอัดละนี่ อืมเพิ่นสินับ่
สี
บ่นะ
อืม
เพิ่นสินับมารุ่นว่าเพิ่นสินับได้เท่าใดพี่น้อง
หก
นับทีละสองบ่
อืม แปด
มาลุ้นเนาะว่าเพิ่นสิได้เท่าใดเนาะพี่น้องเนาะ ส่งไอ้น้องเพิ่นได้ร้อยสามสิบพี่น้องป้าโทมานอีหลีเพิ่นยังม่วนอยู่ได้อค่ะเพิ่นว่า ยังม่วนยังบ่อยากเมื่อเก่งเก่งๆกุจิหล่อ
ไม่ขนมเนี่ย
ได้แม่ขนุนตัวหนึ่ง ไปห้าก็สิกลับเลยพี่น้องเลย ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสปินเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สบายดี